สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับหนองคายเร่งสร้างสกายวอล์คจุดชมวิวผาตากเสื้อ รับนักท่องเที่ยวนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายตรวจเยี่ยมการสร้างสกายวอล์ควัดผาตากเสื้อจุดชมวิวมุมสูงแม่น้ำโขง รองรับนักท่องเที่ยวได้สัมผัสความตื่นตาสองฝั่งโขง นายสุชาตินพวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้ออกตรวจติดตามการก่อสร้างสกายวอล์คที่วัดผาตากเสื้อตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดหนองคาย ที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้เนื่องจากเป็นจุดชมวิวที่อยู่บนภูเขาสูงสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของแม่น้ำโขง และมองเห็นเมืองสังทองแขวงกำแพงนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาว ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นทัศนียภาพที่สวยงามเห็นแม่น้ำโขงและแม่น้ำสาขาแม่น้ำโขงไหลแยกออก อีกทั้งยังบริเวณเกาะดอนกลางแม่น้ำโขงยังมีลักษณะเป็นรูปหัวใจ ทำให้เป็นคำพูดประจำของที่นี่ว่าไทยลาวหัวใจเดียวกัน จังหวัดหนองคายได้ดำเนินการสร้างสกายวอล์คพื้นกระจกใส ให้เป็นสถานที่ชมวิว และถ่ายภาพสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะได้สัมผัสบรรยากาศความสวยงามของริมฝั่งแม่น้ำโขงได้อย่างเต็มที่ ซึ่งการก่อสร้างเริ่มได้ระยะหนึ่งแล้วมีการวางฐานรากและเร่งมือสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองห้าห้าเก้า เมื่อเสร็จแล้วจะทำให้มีจุดชมวิวที่สวยงามเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแห่งนะครับ